สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้ จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์แสงแรงตัวใหญ่สเปคแรงตัวนี้นะครับ นี่คือ Acer Projector นะครับเป็น Acer X1226H นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสเปคตัวนี้นะครับแรงทีเดียวนะครับความสว่าง 4,000 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 20,000 ต่อ 1 โอ้โห Contrast Ratio นี้ 20,000 ต่อ 1 เลยนะครับ ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับในด้านความสว่างนั้นก็ 4,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ แสงแรงจริงๆครับสำหรับ Acer X1226H นะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับก็มีช่องต่อ HDMI ถึง 2 ช่องนะครับ ช่องแรกนะครับผมต่อ HDMI ด้วยการใช้เจ้า Anycast นะครับเพื่อจะ cast จากหน้าจอโทรศัพท์มือถือต่อแบบไร้สายนะครับอันนี้เป็นช่อง HDMI ช่องที่ 2 มีช่องเสียบ USB ด้วยนะครับผมเสียบไฟเลี้ยงนะครับของ Anycast เสียบไฟเลี้ยงเข้าที่ USB ตัวนี้เลยนะครับ มีช่องต่อ HDMI 2 ช่องแล้วก็ VGA หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ 2 ช่องด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มี Monitor Out นะครับแล้วก็มี S Video แล้วก็สัญญาณวิดีโอนะครับมี ช่องสำหรับต่อสัญญาณเสียงนะครับ Audio in Audio out ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ Audio in มีถึง 2 ช่องนะครับแล้วก็ Audio out 1 ช่องนะครับ ตัวนี้รองรับระบบภาพ 3 มิติด้วยนะครับหรือว่า 3D นะครับเป็น DLP Projector นะครับเป็น ช่องต่อ HDMI เป็นระบบ MHL ด้วยนะครับนี่ครับ MHL ก็คือเป็นตัวที่มีไฟเลี้ยงอยู่ในช่องต่อ HDMI นะครับ จริงๆเราไม่ต้องเสียบไฟเลี้ยงก็ได้นะครับถ้าเสียบช่องที่มันมีสัญลักษณ์ MHL ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer X1226H นะครับความสว่าง 4,000 ลูเมนครับค่ำคืนนี้ Sisaket Channel ครับจะทำการทดสอบกับจอ 1 เมตรนะครับซึ่งตั้งไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดู ทางด้านหน้ากันนะครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านหน้านะครับคุณผู้ชมครับสภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามทีเดียวนะครับสินค้ามือ2แต่ว่า ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับทำการทดสอบนะครับด้วยการต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปเปิดเครื่องทดสอบกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับกดปุ่ม power ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะทำการเปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับแล้วผมก็จะต่อกับ โทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโทรศัพท์มือถือผมจะใช้เจ้าหัวเว่ยนะครับหัวเว่ยตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับโน่นละครับ ผมเปิดไฟนีออน1หลอดนะครับ ไว้ทางด้านหลังผมนะครับนี่แหละครับนีออนจะอยู่ตรงนี้นะครับ1หลอดนะครับมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ผมก็จะทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผมนะครับ Wireless Projection นะครับตัวนี้ นี่ครับ Anycast ขึ้นมาแล้วก็แตะไปได้เลยนะครับ มันก็จะ ทำการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้นะครับ หน้าจอโทรศัพท์มือถือก็จะ ขึ้นตรงโน้นเลยนะครับ ขึ้นหน้าจอเป็นสัญลักษณ์เนี่ยนะครับมาแล้วนะครับนี่ครับหน้าจอโทรศัพท์มือถือผมนะครับ เป็นแบบนี้หน้าจอก็จะเป็นแบบนั้นเลย เดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบนะครับเล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับ คุณผู้ชมครับที่ผมดาวน์โหลดมาไว้เรียบร้อยนะครับ มาชมกันเลยนะครับ ผมเปิดเนี่ยครับ มาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
Sacrificed his life to save me.
มาชมภาพ 4,000 ลูเมนครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ 4,000 ลูเมนนะครับ
Born out of rage.
อันนี้ขนาดคลิปที่ผมดาวน์โหลดมาจากใน YouTube เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ Acer X1226H นะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดของจริงเลยครับดูครับ สุดยอดมากๆครับ สุดยอดในความแจ่มสุดยอดในความสว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับ ไป ดูแสงนะครับข้างหน้า มาดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมานะครับ 4,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ ลำแสงพุ่งยาวทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ Acer X1226H นะครับ 4,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ 4,000 ลูเมนตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเรื่องใหม่นะครับ เป็นหนังไทยนะครับ ซึ่ง ก็ผมโหลดมาจาก YouTube นะครับ เป็น ภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ เรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
นี้ไปท่านจะได้พบกับขวัญใจคน
รักเลย1001นะครับ
สัญญา
โอ้โหดูภาพครับ ดูภาพครับแจ่มมากๆครับ นี่ครับ Acer X1226H นะครับ 4,000 ลูเมนครับ ดูภาพครับโอ้โหแจ่มสว่างสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชม
Have a long life, happy, healthy.
ดูครับดูภาพครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดของจริงเลยครับคุณผู้ชมครับ Acer X1226H นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆครับ 4,000 ลูเมน Contrast Ratio 20,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA
มึงเป็นบ้าบ่ยิ้มอยู่ผู้เดียว
สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ
นี่เท่าก็พออีก พ่อเฒ่าให้คอยสวัสดีเจ้าซะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้นั่นแหละ เศร้าเขาซะเซียว พอเขาบ่
ดูภาพครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ
มันสิหู
Acer X1226H นะครับ 4,000 ลูเมนนะครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆ ดูภาพครับคุณผู้ชมครับนี่ขนาดโหลดมาจากแค่ใน YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ โหลดคลิปมาจากใน YouTube แล้วเอามาลงในโทรศัพท์มือถือไว้นะครับแล้วก็ cast ออกสู่หน้าจอของโปรเจคเตอร์แบบนี้
หาแมง
Love เลย101นะครับภาพยนตร์ตัวอย่าง
คิดหลายคิดหลายคิดหลาย
สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเดี๋ยวดูเรื่องอื่นๆดูนะครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องอื่นๆดูสิ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชม เหลือกินเหลือใช้เลยครับ 4,000 ลูเมนตัวนี้ Acer X1226H นะครับความสว่าง 4,000 ลูเมน Contrast Ratio 20,000:1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ถ้าเป็นของมือใหม่มือหนึ่งก็ตกไป น่าจะ 5-6 หมื่นบาทนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหค่ำคืนนี้ครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายนะครับในราคามือสองนะครับ 12,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับราคาของโปรเจคเตอร์มือสองนะครับจากราคา 5-6 หมื่นนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel ครับขาย 12,000 บาทนะครับ สนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ